สวัสดีครับการเรียกร้องประชาธิปไตยในพม่านะครับซึ่งก็มีหลายฝ่ายเนี่ยจับตามองว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรภายใต้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับมีผู้เสียชีวิตได้เพิ่มขึ้นสิ่งที่เราสนใจแล้วก็ถกเถียงกันอยู่ก็คือการออกมาต่อต้านทหารพม่าจากกลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่งก็แน่นอนว่ามีคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยคนเห็นด้วยมองว่าเป็นโอกาสที่กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยจะได้เอกราชจากพม่านะครับส่วนตัวแอดมินมองว่ามันยากและมันก็มีความเสี่ยงต่อกลุ่มชาติพันธุ์เองถ้าเรามองจากปัจจัยแวดล้อมนะครับอันนี้แอดมินบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยจะมาปะทะกับทหารพม่าเพื่อสังเวยชีวิตนะครับแล้วก็ทำให้บรรยากาศในพม่าเนี่ยเป็นมิคสัญญีเพื่อกดดัน ยู เอ็น หรือว่านานาชาตินะครับให้เข้ามาแทรกแซงได้แค่นั้นแหละครับแต่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยต้องสูญเสียมากมายแล้วก็ไม่รับประกันว่าจะได้เอกราชนะครับบางคนมองว่าแอดมินเนี่ยไม่เข้าใจไม่มีความรู้การจะได้เอกราชต้องปะทะเท่านั้นแหละครับ อันนี้ใจเย็นๆก่อนนะครับลองพิจารณาดูก่อนมันก็มีหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องถ้ากลุ่มชาติพันธุ์ปะทะยอมตายแล้วได้เอกราชจริงนะครับเขาก็คงได้กันมานานแล้วไม่ต้องผ่านมาถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ปีกำลังต่างจากพม่านี่มากนะครับใช้กำลังไม่ได้แก้ปัญหาเพราะว่ากลุ่มชาติพันธุ์ยังไม่พร้อมขนาดนั้นปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่ากองกำลังของชาติพันธุ์ในพม่าจะมีหลายกลุ่มนะครับแต่ก็เป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นพม่าก็วางกำลังเนี่ยปะปนอยู่แม้ว่าจะมีการปะทะกันบ้างแต่ก็เล็กน้อยนะครับอันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่าสู้ไม่ได้แล้วการที่กลุ่มชาติพันธุ์จะไปปะทะตอนนี้แทบไม่ได้อะไรนะครับ สู้สะสมไว้เจรจามีโอกาสมากกว่านะครับเอาจริงๆนะครับทุกกลุ่มในพม่าเนี่ยแค่ต้องการสิทธิ์ในการปกครองตัวเองแต่ว่าอยู่รวมกับพม่าเป็นสหพันธรัฐนะครับเอาจริงก็หวังให้พม่านี่คอยช่วยเพราะว่ามีพื้นที่เล็กทั้งสาธารณูปโภคไฟฟ้าโทรศัพท์โรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องอาศัยพม่าทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการเข้าชนปะทะของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยไม่เป็นผลดีในตอนนี้ยกตัวอย่างอย่างประเทศไทยนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเลยไทยนี่แหละครับก็มีเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนมีกองกำลังแต่ว่าไทยเนี่ยแก้ปัญหาผ่านมาได้ด้วยการเจรจานะครับไม่ได้ชนะกันด้วยกำลังแน่นอนว่ามันไม่ได้ทุกอย่างอย่างที่ฝ่ายประชาธิปไตยเรียกร้องแต่มันก็ได้มาบ้างจากการเรียกร้องพอสมควรนะครับทำให้ทหารเนี่ยคลายมือออกบ้างและทำให้ไทยเนี่ยพอที่จะเดินต่อไปได้ดีกว่าเพื่อนบ้านนะครับภายใต้บริบทเดียวกัน มันก็เป็นความจริงที่เราเนี่ยต้องยอมรับกันนะครับและเราต้องสู้เรียกร้องตามระบอบนี้ต่อไปแอดมินก็สู้ด้วยแนวคิดไม่สนับสนุนให้สู้ด้วยกำลังนะครับมันอาจจะไม่เห็นผลในรุ่นของเราเนี่ยแต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานยังมีโอกาสอยู่นะครับ ล่าสุดในพม่านะครับก็มีแนวคิดตั้งกองทัพเป็นสหพันธรัฐหรือว่า Federal Army เป็นกองทัพสหพันธรัฐก็คือแนวคิดของกองทัพประชาชนนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับกองทัพพม่าอันนี้มันเป็นแนวคิดของพรรค เอ็น แอล ดี ในนาม ซี อาร์ พี เอช เพื่อต้องการกดดันสหประชาชาติซึ่งถ้ามองจากความเป็นจริงจะไปกดดันกองทัพพม่านี้ไม่ได้แล้วครับซึ่งก็เป็นความพยายามตั้งกองกำลังขึ้นมาของพรรค เอ็น แอล ดี แต่ว่ากองกำลังนี้ก็อยู่แค่เพียงหลักการเท่านั้นเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องพิจารณาอีกทีนะครับ ซี อาร์ พี เอช พยายามโน้มน้าวกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยคำว่าสหพันธรัฐนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่กลุ่มชาติพันธุ์นี้ต้องการมันเป็นความฝันทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าในระหว่างที่ทหารพม่าปกครองนะครับหรือว่ารัฐบาลทหารเนี่ยกองทัพพม่ารู้จักทุกกลุ่มกองกำลังกองทัพพม่าก็รู้จักในหลักการปกครองผ่อนหนักผ่อนเบาให้ผลประโยชน์เอาเป็นพวกนะครับจนทหารพม่านี่ควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่สำคัญสำคัญไว้ได้อันนี้ไม่ใช่แอดมินมายกย่องทหารพม่านะครับแต่ว่าความจริงเนี่ยมันเป็นแบบนั้นทุกประเทศแหละครับมีคนชอบแล้วก็ต้องมีคนไม่ชอบอันนี้มันขึ้นอยู่กับผลประโยชน์นะครับถ้าได้รับผลประโยชน์จากทหารพม่าเนี่ยก็จะชอบไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ไหนก็ตามและเรื่องนี้ทหารพม่าทำได้ดีนะครับทำให้กล้าในการยึดอำนาจก่อนทำต้องประเมินมาแล้วว่าควบคุมได้มันก็เป็นความเจ็บปวดของฝ่ายประชาธิปไตยแล้วครับก็ต้องหาวิธีการต่อสู้แล้วกองกำลังสหพันธรัฐนี่คือคำตอบไหม ถามว่ากองกำลังสหพันธรัฐเนี่ยถ้าตั้งขึ้นมาได้สู้กับพม่าได้ไหมส่วนตัวแอดมินมองว่าไม่ได้ให้ดูซีเรียเป็นตัวอย่างนะครับฝ่ายที่เป็นรัฐเนี่ยจะได้เปรียบเสมอเพราะว่าสามารถหาแนวร่วมถูกต้องได้ส่วนกบฏแนวร่วมก็ออกหน้าไม่ได้มากนะครับได้แค่สนับสนุนทางลับแล้วก็สนับสนุนอาวุธหนักไม่ได้ด้วยสุดท้ายแล้วสู้อาวุธหนักของฝ่ายรัฐบาลไม่ได้นะครับถอยร่นไปกบฏซีเรียมีเยอะกว่ากลุ่มต่างๆในพม่าซะอีกยังไม่สามารถทำได้นะครับแล้วต้องมาเสียคนได้มากมายแล้วคนที่ตายไปก็ตายฟรีไม่มีโอกาสบรรลุวัตถุประสงค์ด้วยซ้ำขนาดมีผู้สนับสนุนมากมายขนาดนั้นนะครับ ในพม่านะครับสมมุติว่าตั้งกองทัพสหพันธรัฐได้แล้วไปปะทะเนี่ยกองทัพพม่าก็สามารถใช้อาวุธหนักได้นะครับทั้งปืนใหญ่แล้วก็โจมตีทางอากาศและถ้ากองกำลังสหพันธรัฐได้รับการสนับสนุนก็แค่อาวุธเล็กๆต้านไม่ได้แล้วครับและถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยรัสเซียเข้ามาแน่เหมือนในซีเรียแล้วก็จะจบเร็วกว่าในซีเรียความจริงเป็นแบบนั้นนะครับส่วนจีนเนี่ยก็ดูอยู่ห่างๆเหมือนในซีเรียเนี่ยแหละครับก่อนจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยมาดูว่ากองกำลังสหพันธรัฐของพม่าเนี่ยจะเอากำลังมาจากไหนล่ะครับอันนี้ตัดออกไปก่อนได้เลยกองกำลังว้านะครับหรือว่า ยู ดับเบิลยู เอช เอ กองทัพคชิน เค ไอ เอ ถึงแม้ว่าจะสู้กับพม่าอยู่ในตอนนี้แต่ว่าไม่มาสหพันธรัฐแน่ๆเลยครับรัฐฉานเหนือกองทัพตะอางกองทัพโกกั้งกองทัพเมืองลากองทัพอารากันนี่ตัดออกไปได้เลยไม่มาหรอกครับ เพราะว่ากองทัพเหล่านี้เนี่ยมีจีนสนับสนุนเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ส่วนอีกกลุ่มที่ออกแถลงการปกป้องประชาชนก็จะมีสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ rcss/ssa สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู สองกลุ่มนี้เท่านั้นแหละครับ แต่ก็ไม่ง่าย เพราะว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีองค์กรเจรจาสันติภาพอยู่กับพม่าไม่กล้าหักทีเดียวแล้วครับ ต่อมาเป็นกองทัพปลดปล่อยอารักันหรือว่า เอ แอล พี อันนี้ไม่มาแน่ๆ กองทัพแห่งชาติชินนะครับหรือว่า ซี เอ็น เอฟ ไม่มา อันนี้ต้องการอยู่กับพม่าต่อไป แต่ว่าอยากปกครองตัวเองกำลังไม่มากพอนะครับพรรครัฐมอญใหม่หรือว่า เอ็น เอ็ม เอช พี อันนี้เล็กมากนะครับ กองทัพกะเหรี่ยงประชาธิปไตยหรือว่า DKBA อันนี้อยู่ข้างพม่าแน่นอนนะครับ อยู่จังหวัดเมียวดีตั้งคาสิโนต่อไปจะมารบทำไมล่ะครับสหภาพประชาธิปไตยลาหูอันนี้เล็กมากนะครับ เป็นองค์กรทางการเมืองนี่มากกว่า กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติปะโอ หรือว่า พี เอ็น แอล โอ นะครับ อันนี้ต้องการความช่วยเหลือจากพม่าด้วยซ้ำไม่มาแล้วครับ เราจะเห็นว่ากลุ่มนี้นะครับจะมีแต่สภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า rcss/ssa กับสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงเท่านั้นแหละครับ หลายคนอาจมองว่าสู้พม่าได้ แต่ว่าความเป็นจริงนี่เล็กมากนะครับ รัฐฉานใต้เนี่ยอยู่ในสถานะรอเจรจา ยิ่งปัจจุบันนี้นะครับไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต้องไปแตกหักกับพม่า เพราะต้องมองตาผู้สนับสนุนด้วยนะครับว่าจะเอายังไงส่วนสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู นะครับก็อยู่ได้แค่ในพื้นที่เท่านั้น โดยสภาพกองกำลังต่างๆถูกบล็อกไว้ทุกทิศทางด้วยทหารพม่าแล้วก็พันธมิตรของทหารพม่านะครับ การเคลื่อนย้ายกำลังออกนอกพื้นที่เป็นไปไม่ได้ อย่างเจ้ายอดศึกเนี่ยแอดมินไม่ทราบว่าไปเดินซื้อของแถวเชียงตุงนี้ได้ไหมล่ะครับ พอดูจากแนวป้องกันของพม่าแล้วเนี่ยบล็อกดอยไตแรงไว้หมดลงจากดอยนี่ไม่ได้ แต่ว่าเข้ามาฝั่งไทยได้นะครับ มันก็เป็นความยากของกองกำลังของสหพันธรัฐนะครับ มองจากความเป็นจริง แล้วก็ระดับพรรค เอ็น แอล ดี เนี่ยที่เคยเป็นรัฐบาลพม่ามาก่อน จะไม่รู้กำลังรบของกองทัพพม่าเลยเหรอครับ กองทัพพม่าอยู่ถึงอันดับ สามสิบแปด ของโลกไม่ห่างจากกองทัพไทยมากนัก แต่มันก็เป็นแนวทางการต่อสู้ของคนพม่าแล้วครับ ที่ต้องการให้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมีส่วนร่วม ไม่มีใครรับได้กับเหตุการณ์ในพม่าในตอนนี้ นานาชาตินี่พยายามคว่ำบาตรเพื่อต่อต้านทหารพม่านะครับ คนพม่าพยายามเรียกร้องให้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยใช้กำลัง ทั้งที่รู้ว่ากำลังต่างกันมากนะครับ ยังไงก็ไม่ชนะด้วยกำลัง ซึ่งก็น่าจะรู้ นอกจากว่าไม่ได้หวังว่าจะชนะด้วยกำลังหรอกครับ แต่หวังแค่บูชายัญให้ ยู เอ็น เห็นแค่นั้นเอง